วิดีโอชุดนี้ได้จัดทำขึ้นโดยอ้างอิงตามคําสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกชุด91เล่มมหามากุฏราชวิทยาลัยจุดประสงค์เพื่อต้องการให้พุทธศาสนิกชนที่ต้องการศึกษาพุทธศาสนาให้ตรงตามแบบที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งนี้ผู้ที่สนใจควรศึกษาพระไตรปิฎกก่อนหากมีข้อสงสัยประการใด สามารถศึกษาคําสอนพระพุทธเจ้าได้ที่ www. 3แยก c o มตอนที่16พระรับเงินทองผิดวินัยหรือไม่พระวินัยปิดกจุลวัค์ทุติยภาคและอัตถกถาแปลเล่มที่7พระไตรปิดกฉบับมมรเล่ม9 หน้าที่ 536, มณีจุลกะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนายบ้านทองและเงินไม่ควรแก่สมณะเชื้อสายพระสักยบุตรโดยแท้สมณะเชื้อสายพระสักยบุตรไม่ยินดีทองและเงินสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรไม่รับทองและเงินสมณะเชื้อสายพระสักยบุตร มีแก้วและทองอันวางเสียแล้วปราชจากทองและเงินถวายเงินถวายทองถวายสิ่งของที่ถูกต้องก็ตามถ้าให้กับพระทุศิลส่วนถวายเงินทองให้กับพระมีศินดีก็ตามรับปรับทุศิลทันทีทุคือละเมิดหากรับปรับถือว่าละเมิดทันทีฉะนั้นการรับสิ่งที่เป็นของผิดวินัยปั๊บเข้าเท่านั้นสั่งให้คนอื่นรับให้ ก็ผิดวินัยเป็นการทุศีนหรือละเมิดศีนทันทีเนี่ยถ้าหากใครตั้งใจจะไปถวายเงินถวายทองแก่ภิกษุและพระเนรเอาบุญเป็นการเอาบาปมีหลักฐานอ้างอิงเยอะและเราก็เห็นเราเห็นคนถวายแล้วตายไปนี่ไปที่สบายของเขาเนั่นแหละสมหน้าดีถูกเผาทั้งวันทั้งคืนตอนอยู่โลกมนุษย์บอกว่ามันจะไปที่สบายมันได้สร้างบุญเยอะ ถวายเงินหมดหลายล้านพอตายแล้วก็ไปเผาฟ่อฟ่ออยู่นน,นั้นการถวายสิ่งอย่างเนี้ยเป็นบาป <c oughs> และบางคนถวายของที่ถูกต้องบิณฑบาตก็ถูกต้องทําอะไรก็ไปอย่างถูกต้องแต่ไปโดนพระละเมิดศีลเข้าไม่ถามไม่สืบไม่สวนไม่ดูแลว่าพระศาสานาท่านทามาถูกหรือไม่ไม่ตรวจไม่สอบดูอุปถัมภ์มั่วเข้าไปกับบาปอีกคบกับพระละเมิดศีล เป็นบาปอย่างแสนสหาหัสจะประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมากสิ่งที่ไม่ใช่บุญก็คือบาปนั่นแหละก็คือทุกขติวินิบาตนารกนั่นละไม่ใช่อย่างอื่นพระไตรปิฎกฉบับมมรเล่มสหน้า940ออันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงิน อันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักคียปาจิตตีต้องสละสิ่งของนั้นออกไปจึงจะพ้นโทษได้นิสักเคียแปลว่าจำเป็นต้องสละคือนิสักเคียแปลว่าสละปาจิตตีแปลว่าดีตกหรือดีทลายหรือดีพังความดีเสียหายเมื่อนิสักเคียบวกปาจิตตีจึงเป็นเสียสละซะเพราะเสียหายแล้วจากความดีแล้ว หรือความดีพังทลายเสียหายแล้วหนึ่งบาทตกนรก840ล้านล้านปีถ้าหลายพันหลายหมื่นขึ้นไปตกนรกหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบล้านล้านปีกับหกแ0 0 0ป่นล้านปีมีโทษยาวนานประนั้นแล้วเขาบอกว่าเมื่อตายแล้วให้กลับมาบอกหน่อยนะพระองค์นั้นจะได้มาบอกไหมเมื่อมันตายมันลงนรกแล้ว กวามันจะพ้นนรกพวกที่รอให้มันมาบอกตายหมดแล้วฉะนั้นผู้ตกนรกเท่านั้นจะทราบตนเองเหมือนพระเทวทัตเนี่ยสำนึกเท่าไหร่ก็ไม่หลุดเพราะทำผิดไปแล้วเหมือนคนอยู่ในเรือนจำเนี่ยสำนึกเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ให้ออกมาเพราะโทษยังไม่ถึงที่สุดพวกตกนรกเหมือนกันโทษยังไม่ถึงที่สุดไม่รู้พากันอ้างตรงไหนเอาตำราไหนมาอ้างเอาสูตรใดมาอ้างนะ อากันหาเงินกันโอ้ละเนี่ละนาดทุกวันนี้ภิกษุที่รับเงินทองนอกจากเป็นผู้ทำผิดพระวินัยบัญญัติและพระราชบัญญัติคณะสงฆ์แล้วยังผิดกฎหมายอาญาด้วย